สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย มาติดตามข่าวการเตรียมความพร้อมการเปิดให้บริการเดินรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงและสถานีกลางบางซื่อที่จะเริ่มทดสอบในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันบ้าง ล่าสุดบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดซึ่งได้รับมอบหมายให้บริหารเดินรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ได้มีการจัดปฐมนิเทศพนักงานใหม่เพื่อปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายภารกิจแล้วยันจะให้เป็นไปตามกรอบระยะเวลาการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงและสถานีกลางบางซื่อเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ นายสุเทพพันเพ็งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด เปิดเผยว่าตามที่บริษัทได้รับมอบหมายภารกิจให้เดินรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตและช่วงบางซื่อตลิ่งชันนั้น ล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด ได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศและต้อนรับพนักงานใหม่จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คนในรูปแบบ New Normal เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถฝึกอบรมในรูปแบบการอบรมในห้องบรรยายได้บริษัทจึงพลิกสถานการณ์ดังกล่าวให้เป็นโอกาส โดยการนำเทคโนโลยีการฝึกอบรมทางไกลและการฝึกอบรมออนไลน์มาใช้ประโยชน์เพื่อให้พนักงานได้พัฒนาทักษะและความคุ้นชินกับการฝึกการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศใหม่ๆ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของบริษัทในการมุ่งพัฒนาศักยภาพของบุคลากรให้มีความสามารถหลากหลาย มุ่งมั่นการสร้างวัฒนธรรมขององค์กรแห่งการเรียนรู้และการปรับตัวให้มีวิถีการทำงานแบบ New Normal รวมถึงให้เป็นไปตามกรอบระยะเวลาตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งต้องการให้เปิดให้บริการโครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง และสถานีกลางบางซื่อแก่ประชาชนอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สำหรับโครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ก่อนหน้านี้การรถไฟแห่งประเทศไทยคาดว่าจะทดสอบการเดินรถเสมือนจริงในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นจะเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ใกล้มาแล้วนะครับสำหรับการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงและสถานีกลางบางซื่อซึ่งหากเปิดได้ตามกำหนดก็จะเป็นการพลิกโฉมระบบคมนาคมและระบบการขนส่งทางรางทันที ซึ่งไม่ได้เป็นระดับอาเซียนเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะไปยืนอยู่ในระดับเอเชียและระดับโลกเลยทีเดียวเพราะว่าสถานีกลางบางซื่อมีขนาดใหญ่และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดซึ่งกระทรวงคมนาคมการันตีว่าสถานีกลางบางซื่อมีมาตรฐานเทียบชั้นสถานีรถไฟชั้นนำของโลกเลยทีเดียว ซึ่งหากเปิดประเทศเต็มตัวเมื่อไหร่ก็อาจจะทำให้ต่างชาติที่เคยมาเมืองไทยและกลับมาอีกอาจจะถึงกับงง และคิดว่าเครื่องบินลงจอดผิดประเทศก็เป็นได้นะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ